นี้เราจะมาเล่นเกมไม้จิ้มฟัน
จิ้มฟัน
ตาที่หนึ่ง
เมนูอาหาร ส้มตำปูปลาร้าใส่หมูยอ
เฮ้ย ฉันก่อนฉันก่อน
อ้าว
ปูปลาร้าใส่หมูยอ
<laughs>
เหมือนแกเล่นแค่ฉันสองคนเลยเหมือนแกเล่นแค่ฉันสองคนเลย
ใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมไม้จิ้มฟัน
จิ้มฟัน
คือว่าเกมที่ มันก็คือเหมือนแบบถ้าสมมติตาใครคนนั้นก็ต้องพูดถ้ากดถ้า5 วิแล้วยังพูดไม่ได้หรือซ้ำก็จะ แพ้นะครับผม
โอเคครับ เรามาโอน้อยออกกันว่าใครอยู่ทีมใครนะ
ที่จริงไม่ต้องมีทีมก็ได้นะหรือจะเล่นแบบ
โอ น้อย
น้อย
ออก โอน้อย
มอโต้ออกน้อยออก
ออก
มอโต้อยู่กันนะ
โอเค ไปครับไปครับ เดี๋ยวกรรมการจะเลือกหมวดให้ละกันเพื่อเป็นการยุติธรรม โอเคนะครับ ตาที่หนึ่ง
เมนูอาหาร
เป่ายิงฉุบนะครับว่าทีมไหนจะเริ่มก่อนครับส่งตัวแทนส่งตัวแทน
มาเป่ายิง มอโต้เป่า
มอโต้
ป้า ป้า มาเริ่มก่อน
ทีมนี้เริ่มก่อนนะครับ ทีมคุณบิวตี้
มันหมด
ชาบู
สุกี้
ปิ้งย่าง
หมูกระทะ
สปาเกตตี้
ไข่เจียวหมูสับ
หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเอ้ยข้าวเหนียวไก่ทอด
ส้มตำปูปลาร้าใส่หมูยอ
เฮ้ย ฉันก่อนฉันก่อน
อ้าว
ปูปลาร้าใส่หมูยอ
<laughs>
เอา
หนึ่ง สอง
ยำหมูย่างยำหมูย่าง
สาม โอเคโอเค
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ไข่ปู
ไข่ปูย่าง
อืม
ปลาทอด
ปลาทอด
โอเค
ข้าวผัดอเมริกัน
โอเค
กะเพราไข่ดาว
ยำไข่ต้ม
ยำวุ้นเส้น
หนึ่ง โอเค
หอยทอด
โอเค
แกง
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดผักรวมมิตร
โอเค
เฮ้ยอ้วนคิดด้วยดิ
<laughs> แผนกเต้น
ยำกุ้งสดใส่ไข่เค็ม
อ่า
แกงจืดผักกาดขาว
แกงจืดกระดูกหมูผักกาดดอง
อ่า
แกงส้มผักรวม เฮ้ย
ซีซ่าสลัด
ส้มต
ส้มตำ
ส้มตำไปแล้ว
หนึ่ง
ส้มตำไทยไง
อ๋อ ส้มตำไทย
อืม
แกงเลียง
แกงรันจวน
โอ้โห
ไข่พะโล้หมูสามชั้น
อ่า
เหมือนแกเล่นแค่ฉันสองคนเลยเหมือนแกเล่นแค่ฉันสองคนเลย
ใช่
ไม่เมื่อกี้เราพูด
ปีกไก่ทอดน้ำปลา
อ่า
หมูกรอบผัดคะน้าหมูกรอบ
อ่า
ยำแซลมอนแซ่บ
โอเค
สปาเกตตี้วงโกเล่
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
โอเค
ราดหน้า
โอเค
ข้าวมันไก่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอเคครับ
ลาซานญ่า
อือฮึ
พิซซ่า
อ่า
ข้าวผัดกุ้ง
อือฮึ
มาอะไรสปาเกตตี้สีดำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อุ้ย <laughs> อีกฝ่ายนำไป1-0ทีมนี้นำไป1-0ครับผม เอาไป1คะแนน
ห้าเมื่อกี้ไม่ใช่5วินะหนึ่งสองสามไม่ใช่5วินะ
อาเสมอเสมอเสมอ
เสมอเสมอเสมอ0-0
สปาเกตได้แล้ว
แค่ดีซอส
0 0 0
ในที่สุดเราก็ต้องจบคลิปใน part 2จบเหมือนเดิม
ยัง
มีคนร้องไห้
ยังไม่จบ
จบแล้วครับ
วิ่งไปวิ่งไป โตวิ่งไปโตวิ่งไป
นี่ขนาดไม่ให้เลือกหมดเลยนะ
พอพอ